สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมามีเมี่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้มามีเมี่ยวมีไอเทมเด็ดที่เพิ่งค้นพบมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะทุกคน อันนี้ก็คือสำหรับคุณแม่สายปั๊มนะคะ ล่าสุดเมี่ยวมี เครื่องปั๊มนมในดวงใจตัวใหม่อีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นตัวจบแล้วแหละสำหรับคุณแม่สายท่องเที่ยว สายที่อยากจะประหยัดเวลาไม่อยากนั่งอยู่กับที่ อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นระหว่างที่ปั๊มนมไปด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับ Spectra wearable ขวัญใจคนใหม่คนนี้ของเมี่ยวเองค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนว่าที่มาที่ไปทำไมถึงมาตามหาตัวเครื่องปั๊มนม wearable นะคะ คือทั้งที่จริงๆแล้วก็มีเครื่องปั๊มนมเยอะแยะมากมาย จะบอกว่าเดินทางมาจนถึงเดือนที่ 8 ในการปั๊มนมเนี่ย เราต้องเป็นคนที่มีวินัยมากเลยนะ ขอสู่หกให้คุณแม่สายปั๊มทุกคน คือเราต้องปั๊มนมบ่อยๆใช่ป่ะ บ่อยตามที่เรากำหนดไว้ ไม่งั้นเนี่ยนมก็จะหายสะหด อุปสรรคอย่างหนึ่งของการปั๊มนมก็คือความยุ่งยากในการเซ็ตสายในการหาที่ในการหาผ้าคลุมใส่เสื้อในอะไรใดๆ เราก็รู้สึกว่าถ้ามีเครื่องที่มันไม่ต้องมีสายจริงๆเลยอ่ะมันก็คงจะดีต่อให้เป็น handfree ที่ใช้อยู่มันก็ยังมีสายอยู่ดีอะค่ะทุกคน เราก็เลยตามหาตัว wearable ที่ทำให้เราทำงานได้หลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน เดินไปทำงานนั่งโต๊ะอะไรได้แล้วก็แบบ freely ไม่ต้องแบบมาสนใจเรื่องสายได้จริง ๆ นะคะทุกคนบวกกับไปเที่ยวได้ด้วยค่ะทุกคน ทีนี้ก็เลยมาจบอยู่ที่ Spectra wearable ตัวนี้นั่นเอง Spectra เนี่ยก็คือแบรนด์ในดวงใจอยู่แล้วเนอะสำหรับคุณแม่สายปั๊มทั้งหลายเนอะขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องปั๊มนมเกรดโรงพยาบาลเนอะตัวตำนานของเขาก็คือตัวS1 หรือ S2 Plus ที่เพิ่งออกมาล่าสุดนะคะ หรือว่าที่เมลใช้ก็จะเป็น Dual S แต่ตัวนี้คือ wearable ที่มาจากค่าย Spectra สาวเกาหลีนั่นเองนะคะทุกคน ทีนี้ข้อดีของน้องคนนี้นะคะก็คือการทำงานของเขาเนี่ยเข้าใจง่ายมากๆนะคะ หลังจากที่เราชาร์จแบตเตอรี่ไปแล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้งโหมด เราเปิดขึ้นมาเนี่ยนะก็จะเป็นโหมดนวดกระตุ้นเนาะนี่นวดกระตุ้น หลังจากแล้วเราจะเป็นโหมดดูดแล้วก็มากดข้างนี้ มันก็จะเป็นโหมดดูด โหมดเพิ่มน้ำนม แล้วก็โหมดเคลียร์เต้านะมี3โหมด แล้วก็มันก็ปรับแรงได้5ระดับ ก็บวกกับลบแค่นี้เอง การใช้งานไม่ยุ่งยากเลย ข้อดีของเขาที่เมี่ยวชอบมากๆเลยก็คือลักษณะที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันไม่แบบ ใหญ่โต มโหฬารอะไรเนอะมันค่อนข้างที่จะแบบสลิมมากเลย เรานึกภาพเวลาที่เราใส่เครื่องนี้ไว้ในเสื้อ มันไม่ได้รู้สึกอึดอัดมากมายเหมือนแบบเครื่องที่อ้วนๆบางเครื่องนะคะ แล้วก็การที่เขาออกแบบตรงกรวยปั๊มตรงนี้ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ universal มากๆเนอะเขาเคลมว่าเครื่องของเขาเนี่ยไม่ต้องใช้หลายขนาด อันนี้สามารถที่จะใช้ได้กับคุณแม่ทุกขนาดได้เลย ซึ่งเมี่ยวอ่ะไม่ใช่ขนาดมาตรฐานแล้วทุกครั้งเนี่ย หลายๆยี่ห้อเมี่ยวต้องซื้อเหมือนแบบกรวยที่มัน adjust ขนาดมาใส่ แต่สำหรับ Spectra เนี่ยที่ได้ลองใช้แล้วอ่ะ มันใช้ได้จริงๆทุกคน อันนี้ work จริง เคลมของเขาอ่ะไม่เกินจริงเลยทำถึง แล้วก็ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คืออุปกรณ์ของเขาอ่ะมันไม่เยอะเวลาล้างอ่ะแม่ไม่เหนื่อย เดี๋ยวแม่จะแกะให้ดูนะ นี่ก็คือเครื่องใช่ไหมเนี่ยก็คือกรวยหมายถึงขวด เนาะ แล้วอันเนี้ยก็คือกรวยปั๊ม กรวยปั๊มของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับวาล์วตัวนี้ แล้วก็วาล์วปากเป็ด แค่นี้เลยทุกคน อาจจะมี ตัวนี้อีกอันหนึ่งที่เป็นซ็อกเก็ตที่มันต่อเครื่องปั๊ม ซึ่งอันนี้เวลาชาร์จก็คือชาร์จแค่เครื่องนี้ ไม่ต้องล้างห้ามล้าง แล้วก็มีอันนี้ อุปกรณ์มีแค่นี้เอง 1 2 3 4 5 ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะล้างจริงๆที่แบบต้องล้างทุกครั้งอ่ะ มีแค่3อันนะทุกคน มีแค่นี้ที่แม่ต้องล้าง แล้วการออกแบบของเขาอ่ะมันล้างง่าย คืออันเนี้ยเราจะเห็นว่าคอขวดของเขาอ่ะมันโค้งขึ้นเห็นปะเนี่ยมันโค้งขึ้น มันไม่ได้แบบแฟลต คือการโค้งขึ้นเนี่ยทำให้เวลาเราแบบล้างอ่ะมันเอียงลงไปอย่างเงี้ย มันล้างง่ายอ่ะ แล้วเราทำให้รู้สึกว่าเครื่องเนี้ยมันสะอาด ฝาตรงเนี้ยที่กว้างอ่ะ ก็ทำให้เราอ่ะแบบ ใช้อุปกรณ์อ่ะลงไปล้างมันได้ค่อนข้างสะอาดมากๆด้วย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือดีเลยอ่ะ คือเราว่าเขาคิดมาดีมากๆ สำหรับอันเนี้ยมันก็ไม่ได้มีช่องอะไรมากมายที่แบบ เล็กหรือว่า ทำให้มันทำความสะอาดลำบาก มันก็คือมีช่องเนี้ยช่องหนึ่งใช่ไหม แล้วมันก็มีตรงเนี้ยแค่เป็นที่ใส่วาล์วแค่เนี้ย แล้วก็มีวาล์วปากเป็ดอันเล็กๆแบบนี้เป็นยาง ประกอบก็ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน แค่เราใส่ตรงนี้เข้าไป แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมแบบนี้เลย การประกอบไม่ยุ่งยากเลย เราเอาอันเนี้ย มาใส่เข้าไปกับเครื่องก่อน แล้วเราก็เอาพี่คนเนี้ยมันเป็นวาล์วเนอะ เราก็ต้องให้วาล์วเขาอยู่ วาล์วเขาอะก็ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ เราก็ใส่ไป ตรงนี้ก็จะเป็นกรวย ปั๊ม เสร็จปุ๊บอะอันเนี้ย พี่คนเนี้ยก็ครอบข้างล่าง เสร็จ ง่ายมาก จบเลย นี่สองเครื่อง ง่ายมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งอะที่เมี่ยวรู้สึกอาจจะไม่เหมาะกับคุณแม่ที่มีนมเยอะๆเนอะเพราะว่าตรงขวดด้านล่างอะค่ะทุกคน อันเนี้ยคือมันจุได้แค่ประมาณ 4 ออนซ์ maximum อยู่ตรงนี้เมี่ยวว่าประมาณ 5 ออนซ์ก็คือแบบ maximum แหละสำหรับคุณแม่สายที่แบบนมเยอะอะตรงเนี้ยอาจจะไม่พอก็ได้นะทุกคน เออ แต่สำหรับแบบ average แล้วเมี่ยวว่าอันเนี้ยคือ work มากๆเลยสำหรับเครื่องนี้นะคะ ราคานะ ราคาก็อยู่ที่ขายเป็นข้างเนอะข้างละประมาณ 6,800 บาท 6,800 6,900 ประมาณนี้แหละ ซื้อ 2 ข้างก็คูณ 2 เข้าไป บางคนเวลาให้นมลูกข้างนึง ข้างนึงปั๊มเขาก็ซื้อเครื่องเดียวก็ได้ หรือบางคนไม่แน่ใจซื้อมาลองทีละข้าง work เปล่าแล้วค่อยมาซื้ออีกข้างนึงก็ได้ ก็บอกเลยว่าอันเนี้ย work มากเลยค่ะทุกคนสำหรับ wearable ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเครื่อง wearable ปั๊มนมในดวงใจ ยังไงก็ฝากกดติดตามหม่ามี้ด้วยนะคะ แล้วใครอยากให้หม่ามี้มารีวิวเรื่องอะไรอีกนะ คุณแม่มือใหม่ทั้งหลาย ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย